รีวิวไหม
รีวิวตัวขายตัวมาขายซุมื้อบ่ครับ คนหลายบ่ครับ แต่ถ้า
คุยกันไปแล้ว
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนหลายเลยบ่ครับ
ตัวบอลเดียว
ผมว่ามันเข้ามาน่ะจะไม่หมองขายของ ซึ่งจริง
ดีครับว่าเปิดของใหม่ได้ป่ะผม
อู้น่ะไกลๆเขาบอกเปล่าไงเราได้บัตร
จังได้
จนเลยป้ายผ้าไปโค้ง
จะบอกฮัก บอกเปิดหัวใจ
ว้ายบ่รู้แล้ว
แต่เวลาลงความมันก็แตก
แตกปะ
ต้องเสียบต้องเสียบ
ผู้ใดตอบกัน คุณภาพ
แต่มันเอาลงไหลตรวจแล้วแตกเลย
เยื่อน
กี่หอย ตุ้มหอย
ตัวมันใช้
อ๋อ
จวด
หักไม่เอา มันไหนได้ มัน
โอ้ใส่แน่น
ขายดีเหรอ
ทำยังไงวะเดี๋ยว
รับเจ้าพิเศษ ก็ได้มือละเป็นหมื่น
สไตล์ออแม็ก
ใส่วัน
อันนี้คือวันคนนี้งานนะครับ อ่ะพี่น้องนี่นะครับถ้าผู้ใดผ่านมาหาดสวรรค์ถ้ามันมีอัน ถังอยู่ข้างทางนี่ครับเนาะถังอยู่ข้างทางนี่ก็สามารถซื้อปลาสดได้ นะครับเดี๋ยวผมจะย่างพาไปเบิ่งครับ มีป่ะครับปลาสด
มีที่
ปลาแห้งก็มีมั้ครับ
นี่
อันนี้ก็ปลาแห้งนะครับเนาะ ปลาแห้ง โอ้
เอาน้องไปเบิ่งน้องก็โตไงครับเนี่ย
รุ่นสี่สิบห้า ปลาปลาอย่างปลา
ไอ้ไว้
ขายโลเท่าไหร่ครับ
ไอ้ไว้จริงค่ะยี่สิบห้าบาท
แม่นครับ โลยี่สิบห้าบาท
แมน
โอ้เอาเอาตัวน้อยๆดีกว่าเอาตัวน้อยๆดีกว่าครับ
เอาตัวใหญ่สิน้อง น้อยๆเอาแหม
มีปลาอย่างแน่ครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อตอนนี้นี่
มีปลานิ้นก็มี ปลาคอก็มี
ป่าบ้านๆเฮาบ่มีกี่
จ้า
ปลาซุ้มมัน นั่นผมมีเลยครับ
ราคาก็สิบ
มีแต่ปลานิ้นมันบ่ครับ
แมน
ปลาปลาขาวๆบ่มีแม่นครับ
ปลาซอย
พวกปลาต่อยไปยังบ่มีบ่
ปลาสอยมีบ่
มีค่ะแต่ว่าเยอะ
มีกัน โอ้บักลาย
มีเจ้าว่าหลายต้อง
เอาเดี๋ยว
สีเลือกให้ตัวใหญ่
ครับครับเอาเอาเอาซุ้มนี่ละไปกี้ไหมครับ
นี่
เอ้าจี
โอ้ยเอาไปนี่ไปแล้วแม
โอ้ยนี่ละนี่ละนะ
่
เอารุ่นนี้กี่
เอารุ่นนี้เอารุ่นนี้ครับเอาไปย่างแล้วเป็นตาเสียบ
นั่นละนี่ละนี่ละ หนูเรียกตัวใหญ่ออกไว้นี่
อันนี้รู้เท่าไหร่ครับ
อันซุ้มนี่ค่ะคัดคัดจริงๆค่ะสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทเอาเอาจากสองโลไป
เดี๋ยว
กันครับ
มันจะคัดให้
เราคาดให้จากสองโลนะครับ
จอดร้านของหนึ่งเพิ่นคือว่ามีแต่ป่าเนาเอามาป่าเนา
จอดล้านเลยครับวันนี้นี่ครับนะ ไปซื้อปลาสดปลายังกะมาได้ครับ